ครับ
ว้า <laughs> หลายแท้นี่นะ ประมาณสิบโล
ประมาณ โอเค อ่ะมาคำใบเขาอืมกัดกินแล้ว สบายดียามเช้าพี่น้องกล่าวทักทายสบายดี
สบายดีทุกคน
เอฟซีที่ติดตามมาสุขุทุกคน มื้อนี้ออกมาโฮสมันเผาพี่น้องพามาอัปเดตเบิ่งมันเผาเห็นคอมเมนต์ ถามเพิ่นถามมาว่า มันเผาเป็นจั่งใดล่ะบ่เกาะ ออกแล้วบ่หรือตายเบิดแล้ว <laughs> มื้อนี้สิพามาเบิ่งมาโฮสพร้อมพี่น้อง คือบ่ใส่หลายกว่านี้ อ่ะ
เป็นจอกน้ำ
สุดนี้ เมียเป็นผู้หาผัวเป็นผู้ เขาเอิ้นผัวพร้อมเมียเพียง แต่ว่าปกติก็ให้เมียโฮส ลมแรงแรงพี่น้อง แรงจนหลังเถียงสิไปพี่น้องเอ้ย หลังเถียงน่ะพือออกหลายแผ่นเติบแล้วไผ่หญ้า แรงอีหลีหรอ แรงสุดสุดเลย ความแรงลมอะเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ เต็มคักเต็มแน่เต็ม ไปพี่น้องไปโฮสมันเผานำกัน โอ้โหตัวหนึ่งละห้าวอีก ตัวหนึ่ง แล้วมันย่างมาได้
ไปว่าหยัง มันแรงก็บ่แล้วปวดหัวตรงเรื่องเนาะ
ฮดมันเผาพี่น้องมาเบิ่งมันเผานำกัน
แล้วหัวมัน
<laughs> ยังน้อยอยู่เนาะมันเผาเนาะยังบ่ทันได้ใหญ่ มันสิโพดฝุ่นแหละล่ะเบิ่ง
พอเลย
ฝุ่นหลายโพด ถ้าฝุ่นก็สิเป็นกกมักเล่นพี่น้องของอีแม่ กับกกมักอื้อ พู้สุดฮอดพู้
มันเป็นเครือพุ่น มันสิเป็นหัว
อันนี้ก็เจ้าของธุรกิจเพิ่นกำลังหดอยู่ สั่งมาได้พี่น้องสิเอาจักโตน สิเอาจักตัน สั่งได้เด้อมันเผาอยากได้จักโตน
กิโลละร้อย
ขายขายเป็นโลมันหน่อยโพดเอาจักโตนมันเผานี่
เอาหาโตนบ่
เอาเพื่อละหาโตนเนาะ กิโลมันเบาโพดเป็นกิโล ยังน้อยๆหนึ่งพี่น้องแต่สิเป็นหัวหรือบ่แล้ว <laughs> ข้าวมันเหลือ มันเป็นหมากก็ได้ในข้าวกะ นี่กำลังเริ่มออกข้าวกะ เป็นแต่สิเป็นหัวอยู่ผู้เคยปลูกมันเผา เป็นอยู่บ่ <laughs> อาขี้ใหญ่หรือบ่บ่ฮู้บ่ ใหญ่อยู่บ่ ปกติแล้วเขาปลูกนำตะพังเซกับตะพังคลองพี่น้องบ่อนที่ว่ามันชุ่มๆ มันก็สิบ่ยากรดน้ำปานใดแต่ว่าอันนี้เราปลูกอยู่ในพื้นที่แห้งแล้งเติบ ก็ต้องได้ดูแลน้ำแหน่จักหน่อย คันปลูกนำตะพังเซตะพังคลองนี่รดน้ำ น้อยๆ แต่ว่าผลผลิตผัดได้หลาย แต่ว่าส่วนหลายเขาก็บ่นิยมปานใดดอกพี่น้องเขาปลูกยา ยาสูบ มันสิได้ราคาดีกว่าประมาณโลละสองร้อยตัวนั้น ซอยใบมันขาย อยู่แถวตะพังคลองเขาเจ้าปลูกหลายยาสูบ ให้เมียเป็นผู้รดพี่น้องหิ้วมา หาบสองหาบก็แล้วล่ะเพราะว่ามันนั่นบ่ได้หลายปานใด เราบ่ได้ปลูกหลายปลูกทดลองเบิ่งซื่อๆพี่น้อง ทดลองก็คันได้หลายก็ขายนำกินนำ เอาร้อยไปแล้วพี่น้อง ลมแรงอีหลี บ่เล่น เมียเนาะ เป็นหมากแล้วเนาะเล่นไป ไปเมื่อ Let's go ว่านี่ ปลาดุก <laughs> หลังจากโคตรอันมันเผาแล้วพี่น้องลงงมปลาอีกมื้อนี้ก็ได้หลายอีหลีมื้อนี้นะน้ำมันสิแห้งปลาดุกสองปลาเค็งสองนี่ รวมปลาทั้งเบิดปลารวม
มัน
โอ้เอ้ยปลาดุกมันนะครับเนี่ย
เฮ้ยอย่าระวัง
เอาตัวเอาอันตัวมาแบ่งปลามาแบ่งมาจังเบิ่งก็ได้บ่เห็นตอนนี้
เนี่ยไปแล้วตัวหนึ่งสอง
ป้าไทยแล้ว
บ่เฒ่าก็ได้บ่เฒ่าก็ได้มาดาจังตักปันเลยบ่เฒ่าก็ได้
มาแล้วมาไข่นะ
เดี๋ยวมันไปเลย
มามา
อ๋อ เปลี่ยนนะ
ยังซื้อหนูไป
เปลี่ยนตัวเดียวสองตัวกับสองตัวก็มันบ่ยืนหรอกมันตายแล้ว
ตักใส่เลย จะมาออก
อาจารย์เออใส่ใส่อันนี้ใหม่ ตักเอาตัวปลาใหญ่
เงียงนะเงียงเงียงทางเออ
ปลาลายเร็วนะ
ตับ
แต่เรื่องไม่ทัน มันก็เต็มกระตาก่อนแหละ
บ่เต็ม
กระตาเก่าเต็มมันเนาะ
บ่เต็ม
นี่แล้วตัวเต้นออกมาดูบ้านฮักเงียบก็เจอบางตัวก็ยังหลอดที่ พร้อม พร้อมที่จะจ้วง
เออ
พอดีอ่าพอดี
ปลาดุกกับลายตัวเด้อ
อืม
ขอบให้อยู่ดิ อ๋อปลาเต็มตะกร้า หลายอัน
ขาย
งามแท้
ปอ ปลาได้เลยพี่น้องตัวที่นั่น สองวันนี้อีกว่าหรือว่า
จับจับ
เออ อันนั้นมันบ่ติ ต้องตัก
แล้วว่า
ปลา หลายแท้นี่นะ ประมาณสิบโล
โอ้มาฮอด
ประมาณสามโลสี่โล
อ่าแบ่ง
มุ่งมามุ่งมา
กลางหลาย
เดี๋ยวชิพาเฮ็ดเอง ใส่แล้วต้นของ เออแบ่งให้
เอามาหน่อยไหม
ปลาดุกกระลายเนาะ เดี๋ยว อันนี้ก็มี
เอาอีกบ่
ปั่นกันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> ตัวนี้เอาไว้กินน้ำกัน ตำกินเปรี้ยวปิ้งกินกับตำมะฮุ่งตอนแรกว่าสิลาบ จะมาลาบอยู่เฮือน ผ่านเวลากินแล้วพี่น้องมาเด้อกินข้าว
โอ้ปีก
มาได้ทุกคน
หมดละไก่ที่อิ่มแล้วกัน
ตำมะฮุ่ง ปิ้งปลาเค็ง
กินก่อน
ปลาเค็งน้องขี้ตม <laughs>
ครับ
มาเด้อทุกคนกินข้าว
ตำมะฮุ่งชีมือบอยแอก
แซ่บคือเรา
<laughs> ผู้ได้ผู้ได้มากินข้าวนำนะให้เป็นเชฟบนรถนั่งแต่บ่ต้น <laughs> จนตำเป็นจมือนี่
น้ำหนักขนาด
เมื่อเมื่อสถานที่ยังติดตามก่อน
คนที่บอกไปนะ
ฮะ
คนที่บอกไป
ไปเราสิไปอยู่
อายุ
ไป
โดยรอบบ่
เราสิขี่รถจักรไปเหรอ
เออ ปีนะ
สิ่นมันหลายเนาะโอเค
ไม่ว่าอยากเจ้านาง
เอาดี
แล้วว่าจะบอก
เรื่องกูอยู่กูบ่ไป
เดินมาไป
เรื่องกูบ่ไป
หนาว
หนาว ไป
ไปอยากไป ถ้ากับเมื่อนี้ได้ออกไปทางนั้น วันในพิมพ์ขอสอบเรียกหน่อยมัน เสียงแล้วก็พักโรงเรียนบัดนี้ ไปไกลได้บัดนี้
ผักจะมัน
จากเมื่อ
สิบ
หาว่า
สิบมื้อบ่
แต่เขา ถ้าฟังงานที่นะ
เอา
อ๋อ
ไปชมเดี๋ยวบอกพี่คือฟัง
ทีเดียว
อืม
ทีนึง
อืมเออ
เอาเดินมาใส่ละ ใส่เป็นหมื่นเป็นหมื่นมาแต่ละคน
นึกหน้าก็ไปทำหนอกผิดเหรอ
มาวางไป
อืม ครับเขาก็ไปทำหนอกผิดเลยแต่ละปี
ให้มันเบิดแต่ว่าเขาคือมาแค่แล้ว
นั่งอยู่แล้ว
โลก โลกโลกโลกมาเมียโลกมาแถว
อืม
มาเลย
เอาไปเฮิงแล้วเขามา
เออ
ถ้าบอลได้มันจะมีปลาดุกนะมันจะเป็นแบบแบบนี้อะมันจมจมจมมันได้น้ำใช้ๆแล้วมันมีเป็นจมจม
ทางใจไป
มันเหมือนลง
อืมถ้ามันเป็นแบบใดมันเห็ดแบบคือหูเอียน